สวัสดีค่ะ Ron
อ่ะอ่ะอย่าดึงอย่าดึงพี่เขาลงไปนะพี่เขาตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตกลงไป
เดี๋ยวพี่จะตกเดี๋ยวเขาน้อยใจ Ron มาจับฝั่งนี้บ้าง
อ่าด้านด้านนี้อ่ะผมจับบ้างแล้วกันด้านนี้อ่ะสวัสดีครับ
มาจับฝั่งนี้บ้าง อยากจะลงไปจับทุกคนเลย
อย่าดึงแรงนะครับเดี๋ยวตกลงไปนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
เซ็นให้หลัง
โอเคอ่ะเดี๋ยว
อบอุ่นมากๆใช่แล้วค่ะ
อบอุ่นมากเดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนดีกว่าเนาะแอร์
Ron
ครับผมนะ
เป็นยังไงบ้าง Ron เมื่อกี้เหนื่อยหรือเปล่า
ครับก็ อะไรครับมองหน้าเนาะ
ยืนตรงนี้นิดนึงดีกว่าโอเคเป็นไงบ้าง
คือวันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ที่จังหวัดที่อยู่ภาคใต้เท่าไหร่นะใช่ครับ
อืมค่ะ
รู้สึกอันนี้จะเป็นหนที่ประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามเองครับผมชาวใต้จังหวัดชุมพรน่ารักมากครับผมขอเชิญกรี๊ดได้ไหมครับ
อืม โอ้โห
สุดยอดมาก อ่ะ
เสียงกรี๊ดขนาดนี้อยากจะมาทุกอาทิตย์เลย Ron น่ารักมาก
ครับ ใช่แล้วครับผม ก่อนอื่นครับผมทราบไหมครับว่าเราสองคนเนี่ยมาในตัวแทนของละครเรื่องอะไรครับรู้ไหม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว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 มีคนอยากตอบอันไหนไหนเรื่องเรื่องอะไรคะ
ตอบว่านะ รักสุดปลายฟ้าครับผม
ไม่ ทำไมเวลาแหย่ไมค์ไปหลบหลบทุกคนหลบทุกคนแต่ว่าพอเออรักสุดปลายฟ้าค่ะ
ตะกี้ ครับ ใช่แล้วครับผมก็ตอนนี้กำลังออกอากาศนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นมากๆเลยสนุกมากๆเลยนะคะแต่ว่าต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่สองคนเออรักสุดปลายฟ้าเนี่ยไม่ได้มาเพียงสองคน
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ครับ
รู้ไหมคะใครมา ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้สายหน้ากันอยู่
ยังมียังมีอีกสองคนนะคะที่เตรียมมาสร้างความสนุกสนานและความสุขให้กับชาวชุมพรในวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่จินนี่และพี่วุฒิเลยค่ะ
ไปรับฟังเพลงกันต่อได้เลยครับ
เจอกันนะคะ
เจอกันครับ